สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาต่อภาษีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นั่นเองนะครับ ต่อทางออนไลน์นะครับ ซึ่งง่ายนิดเดียวนะครับ ให้เราพิมพ์ search ใน Google นะครับคำว่าต่อภาษีจักรยานยนต์นะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่เว็บนี้นะครับ eservice.dlt.go.th นะครับ ก็คือของกรมการขนส่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ของเว็บนี้ไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราเป็นรถเก่านะครับ ถ้ารถยนต์เกิน 7 ปีนะครับ หรือรถมอเตอร์ไซค์เกิน 5 ปี เราต้องไปตรวจสภาพรถมาก่อนนะครับ ถึงจะมาต่อตรงนี้ได้นะครับ และเราต้องมีพรบมานะครับ หรือเราไม่มีพรบมาก็ได้นะครับ ในเว็บนี้เขามีขายนะครับจากนั้นเราเอาหน้านี้ออกนะครับ เราเข้ามาต่อครั้งแรกนะครับ เราต้องมาลงทะเบียนสมาชิกใหม่ตรงนี้นะครับ แต่ผมเคยต่อมาแล้วทุกปีนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ารหัสของเราได้เลยนะครับ ถ้าเราจำได้ก็คือตรงนี้ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ และผมได้จดรหัสผ่านไว้นะครับ หลังจากนั้นเรากดเข้าไปเลยนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นเรามาที่เมนูนี้นะครับชำระภาษีประจำปีเรากดคลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ อันนี้ก็คือชำระผ่านอินเทอร์เน็ต เรากดที่ตรงนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ประเภทรถของเรานะครับ รถจักรยานยนต์ จังหวัดนะครับ ป้ายทะเบียนเราจังหวัดไหนนะครับ ของผมกรุงเทพนะครับ ทะเบียนรถ หลังจากนั้นเรากดค้นหานะครับ เห็นไหมครับ มีแล้วนะครับ ทีนี้เรามาติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะยื่นภาษีเราก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เราต้องกดยอมรับนะครับ มาถึงหน้านี้ให้เราตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับ และตรงข้อมูลพรบนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาซื้อจากที่นี่ได้ หรือว่าเราซื้อจากข้างนอกมาก็ได้นะครับ แต่ของผมเห็นไหมครับเขามาติ๊กตรงนี้ไว้ให้ เพราะว่าพรบผมยังไม่ขาดนะครับ ขาดเดือนหน้า แต่ว่าภาษีขาดเดือนนี้มันเหลื่อมกันนะครับเขาก็เลยติ๊กตรงนี้ เพราะว่าระบบเขาจะรู้นะครับ ว่าพรบของเราขาดอายุแล้วยัง คือผมยังไม่ขาดนะครับเขาก็เลยมาติ๊กตรงนี้ไว้ให้นะครับ ของผมขาดเดือนหน้านะครับ แต่เราต้องต่อภาษีเดือนนี้นะครับ มันเหลื่อมกัน 1 เดือนนะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถที่จะไปต่อพรบไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเขารวมรายการที่เราต้องชำระนะครับ ก็คือค่าต่อภาษี 100 บาท รวมค่าจัดส่งเอกสาร 32 บาท เป็น 133 บาทนะครับ แล้วเรากรอกสถานที่จัดส่งเอกสารนะครับ ที่อยู่ในการส่งนะครับ ผมเป็นคนเก่า ผมก็เขามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ แต่คนใหม่ก็ต้องกรอกใหม่นะครับ หลังจากนั้นเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ เรากดไปเลย การชำระเงินนะครับ โดยให้หักบัญชีนะครับ หรือว่าบัตรเครดิตนะครับ เราลองติ๊กหักบัญชีนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูนะครับ เรามีแค่ 3 แบงค์นะครับ ที่เขาให้หักบัญชีก็คือกรุงไทย UOB และกรุงศรีเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่มี 3 แบงค์นี้ เราอาจชำระด้วยวิธีอื่นนะครับ อย่างของผมผมจะชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับ หลังจากนั้นเรากดตกลงเลยนะครับ ยืนยัน หลังจากนั้นเราก็กรอกเลขที่บัตรเครดิตของเราก็ทำตามกระบวนการที่เหมือนกับเราซื้อออนไลน์ทั่วไปนะครับ ตรงนี้ผมจะย่อๆนะครับ หลังจากนั้นเรากด Submit เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการขอ OTP 2 EMS ทั่วไปนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเราทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ ก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 1 สัปดาห์นะเขาก็จะส่งจดหมาย EMS มาถึงเรานะครับ ว่าเราได้ชำระภาษีมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับ การทำแบบนี้นะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับ ลองทำดูนะครับ เราไม่ต้องไปเสียค่าบริการที่ฝากเขาต่อนะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ